พี่น้อง เบิ่งเห็ดดำนี่จ้า ป๊าด เห็ดดำ ปุ้ย พี่น้อง พี่น้องกินได้เด้อจ้า นี่จ้า พี่น้องจ๋า เห็ดดำเนาะจ้า นี่จ้า กินได้เด้อจ้า แซ่บซ้ำเด้อจ้า นี่จ้า แต่ว่ามันอยู่ในทางเนาะจ้า ป๊าด พี่น้องจ๋า เบิ่งเอาเด้อจ้า นี่จ้า นี่จ้า พี่น้องจ๋า นู่นจ้า ป๊าด พี่น้องหลายแฮงจ้า โอ้ย มันอยู่ในทางเนาะจ้า เบิ่งติล่ะจ้าพี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ย สะอ้อน สะอ้อน ป๊าด อยู่ในทางเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะพี่น้อง พี่น้อง เอาได้อยู่เนาะจ้า หังอยู่ในทางจ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋า แซ่บ แซ่บอีหลีจ้า นี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้ อยู่ในทางเนาะจ้า เบิ่งติล่ะจ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋า เห็ดดำแซ่บแฮงเด้อพี่น้องเนี่ย อยู่ในทางเนาะจ้า ที่จริงก็บ่มีผู้เข้ามาดอกจ้า แต่จ้าพี่น้องจ๋า ปาด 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 ปาด